สวัสดีครับทุกท่าน มาต่อกันช่วงบ่ายนะท่านผู้ชม นะ พอดีว่า ตอนแรกนะว่าช่วงบ่ายนะว่าจะไป ซ่อมประตูห้องน้ำวัดนะฮะ พอดีว่าทางท่านเจ้าอาวาสนะบอกเอาไว้ว่าประตูห้องน้ำวัดนะ มันพังไม่รู้ว่าอันไหนพังนะอันที่เราไปเปลี่ยนให้หรือเปล่าหรืออันไหน ยังไม่รู้นะท่านผู้ชม ก็เลยกะว่า จะไปดูให้อยู่นะ แต่ว่าทีนี้เดี๋ยว อาจจะเป็นวันวันอื่นนะท่านผู้ชมวันนี้ นะครับเดี๋ยว หลายหลายหลายคนเนาะทีมงานเราก็ ว่าจะพักผ่อนนะวันหยุดนะ จะพักผ่อนวันหยุดนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ อันนี้ก่อนเดี๋ยวไม่แน่ตอนเย็นผมอาจจะแวบไปดูให้ ประตูห้องน้ำแล้วก็ ส่วนพ่นสีห้องน้ำวัดเนี่ยอาจจะต้องเอาไว้ วันที่ว่างๆก่อนเนาะวันพระหน้าก่อน วันพระนี้นะ พักผ่อนก่อนเนาะพักผ่อนก่อนนะ เออเพราะว่าลุยงานยาวเลยไม่ได้พักผ่อนกัน ไปทุกท่าน เดี๋ยวจะไป ตัดฟืนต่อ นะครับ แจ้งข่าวเนาะ นะแก้ข่าวนะว่าเมื่อเมื่อเช้าผมว่าจะไป เอ่อ ทาสีวัดนะทาสีห้องน้ำวัดนะไม่ได้ไปแล้วนะทุกท่าน นะครับ ไม่ได้ไปแล้วเนาะ ทีมงานเราจะได้พักผ่อนด้วยนะครับพักก่อนพักก่อนนะ เออส่วนผมก็ไป ถือถือโอกาส ถือโอกาสนี้ไปตัดฟืนเลย นะครับ ถือโอกาสนี้ไปตัดฟืนเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวเป็นวันพระรอบหน้าค่อยว่ากัน เออ รอบนี้ไปตัดฟืนก่อน ช่วงนี้เขากำลังฮิตอยู่ <laughs> โอ้อากาศเย็นดีนะถ้าขี่รถเนี่ย แต่ถ้าจอดรถเนี่ยร้อนเลย ถนนบ้านผมวิ่งเร็วไม่ค่อยได้ทุกท่าน มันสะเทือน นะมันถนนมันไม่เรียบ เดี๋ยววิ่งขึ้นพา เอฟ ซี ไปชมวิวซะหน่อยเนาะ ขึ้นสันเขื่อน โอ้ ผมก็เอาพระนะทุกท่านเอาอันนี้มานะครับ เป็นพระด้ามยาวนะ ส่วนพระด้ามสั้นที่ผมเคยซื้อไว้มันหายทุกท่าน ก็เลยเอาด้ามยาวมาไหนๆก็เอาด้ามยาวมาแล้วก็ว่าจะ ไปทำจิตอาสาอยู่ข้างทางถนนใหญ่ พอดีว่ามันต้นไม้ต้นหญ้ามันขึ้นสูง รกร้าง มองไม่เห็นทัศนียภาพนะฮะก็เลยกะว่าจะอันนี้สักหน่อยนะท่านผู้ชม เอาวิวสวย ดูวิวท่านผู้ชม นี่เขื่อนบ้านผมนะ โอ้มีคนด้วยบ่ตรงนั้น มีคนทำอะไรตรงนั้นเลย มีคนด้วยทุกท่าน มีคนยืนยืนทำอะไรอยู่ไม่รู้ตรงนั้นไม่รู้คนหรือว่าหุ่นไรกาแต่ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นคนนะนะเดินด้วยน่าจะเป็นคนทำอะไรทำอะไรเดินเล่น ตรงนู้นคนนะท่านผู้ชมถ้ามีโน้ตยี่สิบนี่ซูมเห็นเลยนะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวซ่อมก่อน ซ่อมเองนะท่านผู้ชม เคยเอาไปให้ร้านเขาประเมินราคาแล้วโน้ตยี่สิบอ่ะ โอ้นกบนนะขาวๆนะอะไรวะนะเฮ้ย นกหรือเปล่านะขาวๆนะท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าโน่นเดี๋ยวซูมให้ขาวๆตรงนั้นมันนกหรือเปล่าวะอู้ถ้านกเนี่ยมันน่าจะเยอะมากเลยนะมันมองเห็นไกลขนาดนี้ นกปกติมันไกลขนาดนี้มันไม่น่าจะมองเห็นได้นะทุกท่าน เฮ้ยนกเหรอ นกเป็ดหรือเปล่ากลิ่นอะไรตุตุเหมือนมีอะไรตายอยู่สันเขื่อน กลิ่นหุ้ยมาเลยเมื่อกี้นี่ เฮ้ยมันนกเหรอนะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะท่านผู้ชม มันนกเรือว่าเอ้ยนกนกจริงๆด้วย แต่นกอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้น เยอะด้วยนะ น่าจะหลายร้อยตัว มันไปได้หรือเปล่า สันเขื่อน ด้านล่างไปได้หรือเปล่า น่าจะพอได้อยู่ นะทุกท่าน โอ้นก เออเรื่องของนกเถอะเนาะ เราไป นกอะไรไม่รู้นะทุกท่านขาวๆเต็มไปหมดเลย น่าจะหลายร้อยตัว ไปไปเรื่องราวของเราดีกว่า เอ้าตกหลุม โอ้โทรศัพท์ โทรศัพท์หล่นออกจากเบ้าเลย หลุมหลุม ตกหลุม หลุมตัวหลุมเบ้อเลยเมื่อกี้นะโอ้โห อันนี้ตีลังกาเลย ตกหลุมตกหลุมลืมดูหลุม มาหลบหลุมก่อน โอ้โอ้หลุม ตกแต่หลุมอ้าวตกหลุม โอ้ย ฮะ อะไร ไปทางโน้นบ่ คนบ้าเห็ดบอกไปทางโน้น เดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่ะโอเคครับทุกท่านนะยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ